คือเขาต้องยอมรับว่าถ้าไปดูในโซเชียลมีเดียผลโพลอะไรต่างๆที่ออกมาเนี่ยก็คะแนนนิยมของพรรคประชาชนนี้ก็พุ่งขึ้นไป
ค่ะ
30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ก็ดูเหมือนพรรคส้มเองเนี่ยพรรคประชาชนเองก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าจะได้คะแนนเสียงเลือกตั้งแบบแลนสไลด์มาได้เก้าอี้สสจนถึงจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้หรือนะฮะหรือจะได้เป็นอันดับหนึ่งที่จะสามารถเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่เพราะฉะนั้นเมื่อวานนะถ้าสังเกตก็คือว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าจะต้องมีการดึงคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยกลับมาช่วยหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายก็ในว่าเป็นการปลุกด้อมส้ม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ครั้งใหญ่นะฮะและความจริงเขาปูพื้นมาพอสมควรแล้วเหมือนกันเมื่อวานเนี่ยคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนี่ประธานคณะก้าวหน้าเนี่ยนะและแกจริงๆแกเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะฮะ
ค่ะ
ของพรรคประชาชนนี่ก็พูดถึงกลยุทธ์ไฮไลท์ที่กำลังจะดำเนินการก็คือว่าจะมีการดึงนะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยกลับมาในช่วงโค้งสุดท้ายโดยเฉพาะในช่วง 4-7 วันสุดท้ายของการเลือกตั้งนะฮะ เพราะแกบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการสร้างกลยุทธ์ สร้างความกลัวนะ create fear เนี่ยนะครับหรือสงครามข่าวสารโจมตีพรรคต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะต้อง หาวิธีการในการที่จะสู้นะฮะเพราะนั้นสิ่งที่จะทำก็คือก็จะมาสู่เฟสที่จะประกาศว่ารัฐบาลของพรรคประชาชนจะทำอะไรแล้วก็จะเปลี่ยนจากการตั้งคำถามจาก why มาเป็นความ โชว์ความพร้อมในการบริหารงานแล้วก็จะมีการดึง
ค่ะ
คุณพิธาเนี่ยกลับมานะฮะ
ครับ
อืม
นะฮะณขณะนี้คุณพิธานี่อยู่ต่างประเทศนะครับเมื่อหลายวันก่อนนี่เดินสายพบปะผู้คนนะฮะคนไทยที่เตรียมที่จะไปใช้สิทธิ์นอกราชอาณาจักรนะฮะที่เบอร์ลินแล้วก็อีกหลายๆเมืองในเยอรมันนะฮะล่าสุดนี่มีข่าวว่าคุณพิธานี่อยู่ฝรั่งเศส
ค่ะ
นะฮะอยู่ปารีสนะครับก็แน่นอนฮะไปพบปะพูดคุยกับคนไทยที่นั่นเพื่อจะนะเข้าสู่การเลือกตั้งล่วงหน้านะฮะ1 กุมภาพันธ์ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับทีนี้นะฮะถ้าดูนะฮะความเคลื่อนไหวของพรรคประชาชนนะครับ คุณธนาธรเนี่ยแกมี key message นะฮะในหลายๆช่วงนะฮะของการรณรงค์หาเสียงนะครับช่วงแรกเนี่ยแกขอโอกาสนะฮะช่วงต่อมาเนี่ยแกพูดถึงความเป็นมืออาชีพนะฮะมีการโชว์ทีมคณะรัฐมนตรีที่พรรคประชาชนเรียกกันว่า
The Professional
The Professional นะครับก็ประมาณสัก9ท่าน10ท่านนะฮะแต่บุคคลเหล่านี้นะฮะไม่ค่อยปรากฏนะฮะในช่วงของการรณรงค์หาเสียงสักเท่าไหร่ นะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับพรรคประชาชนนี่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกถามนะฮะในหลายๆกรณีเกี่ยวกับวลีนะฮะของพรรคนะฮะ3ช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลจนกระทั่งมาพรรคประชาชน และนะฮะกรณีสุดท้ายหมวด 1 หมวด 2
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ก็มีฐานไว้ทำไม
นะครับที่คุณเท้ง ครับ นะมีทหารไว้ทำไมนั่นคุณพิธานะฮะแกสายตรงมาจากสหรัฐอเมริกาแล้วเปาะหนึ่งนะครับบอกทหารสนามกอล์ฟไม่ใช่ทหารสนามรบนะฮะส่วนล่าสุดเนี่ยนะครับคุณเท้งณัฐพงษ์เนี่ยแกถูกตั้งคำถามนะฮะเรื่องกรณีหมวด
อืม ค่ะ
1 หมวด 2 ว่าด้วยการเห็นชอบนะฮะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคประชาชนในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็คือการดึงคุณพิธากลับมาเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพในพรรค
ครับแล้วถ้าดู
นะฮะ
teaser ที่เขายิงออกมาเป็นเหมือน หนังตัวอย่างเนี่ยเราก็จะเห็น
ค่ะ
concept ที่เขาวางไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า
ค่ะ
ครับ
ในที่สุดเนี่ยเขาจะเน้นในแง่ของ 8 ปีเส้นทางการเดินของพรรคประชาชนที่จะมาถึงจุดเนี้ยนะฮะแล้วก็จะยืนยันด้วยไอ้มิวสิกวิดีโอเขาเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือถ้าดูจากภาพเนี่ยเขาก็จะปูพื้นตั้งแต่ยุคแรกของคุณธนาธรไล่มาจนยุคคุณพิธาแล้วก็มาที่ยุคของคุณเท้งนะฮะแล้วก็มีมิวสิกวิดีโอเพลงอะไรนะจากฉันถึงเธอใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับนะฮะของวงค็อกเทล
ก็ของวงค็อกเทลนะฮะ
ครับ นะฮะ
เขาก็ปูพื้นมาซึ่งมาถึงจุดสุดท้ายเนี่ยแหละก็คือการที่จะเอา trio 3 ทอขึ้นเวที
ค่ะ
ใหญ่ซึ่งกำหนดการไว้แล้วนะฮะว่าจะมีเวทีใหญ่ ที่สามย่านมิตรทาวน์นี่ 25 มกราคมนี้นะฮะก็คุณพิธาจะมาขึ้นเวทีปราศัยเชื่อในประชาชนนะฮะ
ใช่ ค่ะ อืมมีชื่อแล้ว
ก็ 4 โมงเย็นแล้วหลังจากนั้นก็จะไปลงพื้นที่ที่
ค่ะ ตลาด Black Market เปล่าคะ?
สมุทรปราการซึ่งเป็น battleground ใหญ่เพราะว่าต้องพยายามยึดจังหวัดสมุทรปราการไว้ให้ได้นะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็โดนสู้หนักอยู่เหมือนกันในพื้นที่นะฮะ
ค่ะ อืม
ครับ
ก็จะไปที่ตลาด Black Market BTS ที่แพร่กษานะฮะ
ค่ะ
ก็มาแน่ฮะ 25 มกรานี้ก็ Daddy นะฮะก็จะ Daddy Fever จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งไหม
นั่นน่ะสิครับนะฮะก็หลายคนรอนะฮะตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะครับนี่คือนะฮะการประชาสัมพันธ์ล่าสุดนะฮะของทาง
อันนี้คือประชาสัมพันธ์โปสเตอร์เขาฮะที่เขาจะไป
พรรคประชาชน
ส้มเพียบ
สมุทรปราการเนี่ยนะ
ค่ะ
นะครับพรรคสมุทรปราการนี่มี8เขตเลือกตั้งนะครับสู้กันหนักเลย3พรรคนะครับระหว่างพรรคภูมิใจไทยนะฮะพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคประชาชนนะฮะ3สีเลยที่สมุทรปราการ8เขตนะครับ นะ
การกลับมาของคุณพิธาเนี่ยก็เป็นที่น่าสังเกตเขาก็ไม่ได้รีบกลับมา
ค่ะ
ลง
ครับ
ค่อย ๆ
พื้นที่หาเสียงเพราะว่าแน่นอนว่าถ้ากลับมาเนี่ยมันก็จะเจอวาทกรรมมีทหารไว้ทำไมที่ต้องมาตอบคำถามประชาชนอีกอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลือกเป็นจังหวะสุดท้ายขึ้นเวทีปั๊บแล้วนับถอยหลัง
อืม ค่ะ
ก็ไปสู่การเลือกตั้งเลยใช่ไหมฮะ
อืม
นะครับก็
อันนี้ก็คือเพื่อที่จะมาปลุกเร้า หลายๆคนเขาบอกปลุกด้อมส้ม
ค่ะ
ครั้งสุดท้าย
ครับ นะฮะก็คุณพิธาก็จะมาทำหน้าที่ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงนะฮะ
ฮะ
เช่นเดียวกับคุณธนาธรและคุณปิยบุตรซึ่งวันก่อนเห็นไปลงพื้นที่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น